อืม คือในสถานการณ์แบบนี้ อ่า ผม จุกเหมือนกันนะฮะ
เป็นมะเร็งเต้านมระยะสองค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าตอนนี้ หมอสงสัยว่ามันจะลามมาที่ตับ ต้องให้คีโมแปดเข็ม
ครับ
แต่ว่าคีโมเข็มเข็มที่ผ่านมาเนี่ยเข็มที่ห้ามีอาการที่แพ้หนักมาก
ด้วยความเคารพครับนี่เริ่มป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ
ตอนท้องน้องปกป้องได้เจ็ดเดือนค่ะระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ
อ๋อระหว่างตั้งครรภ์เลย
ใช่ค่ะ
การรับผิดชอบเรื่องของค่าใช้จ่ายเป็นเสาหลักของครอบครัวคือ
คือพี่กอบค่ะ
คุณก๊อฟ
ใช่ค่ะ
คนเดียวเลย
ใช่ค่ะ
แต่คุณก๊อฟล่าสุดนะฮะ คุณโดนให้ออกจากงานนะฮะ
ครับผม
คือทำอะไรครับ
แบกข้าวสารครับ คือผมพาแฟนไปให้คีโมครับ แล้วทีนี้แฟนผม เกิดอาการแพ้หนักครับ
อ่า
ผมก็เลย จำเป็นต้องอยู่ดูแลครับ
กี่วันฮะที่บอกว่านานแล้วเขาเขาเชิญคุณออกเนี่ย
ครั้งนี้ สิบกว่าวันครับ
อ๋อระหว่างนั้นมีการพูดคุยกับบริษัทไหมบอกเออพอดีภรรยาป่วยกลับไม่ได้จริงๆมีไหมฮะ
ผมถ่ายรูปส่งมาให้เจ้านายดูครับแล้วบอกว่าแฟนผมอาการไม่ดีครับ
เราเจ้านายว่ายังไง
ไม่ตอบ เขาอ่านเฉยครับ
หลังจากที่เข้าห้องฉุกเฉินก็เลยชวนก๊อฟบอกว่าก๊อฟกลับบ้านกันเถอะเพราะคิดว่าลางานนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็กลับมาบ้านก็นั่งมอไซค์มาตากฝนมาด้วยตั้งแต่ร้อยเอ็ดถึงเพชรบูรณ์เลยตากฝนมา
การเดินทางคือใช้มอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ
ตอนไปก็มอเตอร์ไซค์ตอนกลับก็มอเตอร์ไซค์ตากฝนกลับมาทั้งทั้งที่เราป่วยอย่างนี้เพิ่งได้คีโมมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทั้งหนาวทั้งสั่นทั้งคือจะน็อกให้ได้แล้วทีนี้มันก็เลยเป็นหนักเพราะเราตากฝนด้วยเจ้านายก็เลยไลน์มาหาบอกว่าไม่ต้องมาทำงานแล้วนะนานเกินไปแล้ว
โอ้โห
ก็เลยบอกกับก๊อฟงวดหน้าไม่ให้คีโมละ คือหยุดคีโมเลย คือตัวนี้เป็นภาระ คือคือคือคิดว่าตัวเองอ่ะคือหยุดคีโมดีกว่าเพราะว่าเงินก็ไม่มีงานก็ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการเดินทางต้องใช้เงินไหนลูกน้อยอีกจะกินนมอีกก๊อฟค่าแรงวันละสามร้อยห้าสิบถ้าน้องปกป้องสามวันกินนมทีก็หมดละค่ะเลยนั่งร้องไห้กอดคอก็ร้องไห้ก๊อฟก็เลยโพสต์ลง
ฮะ
ติ๊กต็อก มันวันนั้นเลยอะค่ะวันนั้น
ก็เลยกลายเป็นเป็นเป็นเรื่องเรื่องราวดังเลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือขอกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตันแล้วเราไม่รู้จะไปทางไหนแล้วไม่มีใครช่วยเราได้แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
โทษนะครับที่ที่อยู่นี่คือนี่บ้านหลังนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยตามภาพเนี่ย
ใช่อันนี้อันนี้บ้านที่ ตอนแรกเป็นบ้านของคนอื่นนะคะแล้วทีนี้แม่สงสารแม่ก็เลยไปกู้เงินเขามาซื้อให้ในราคาหมื่นห้ายังติดหนี้เขาอยู่เลยอะค่ะแล้วก็บ้านไม่มีห้องน้ำค่ะ อันนี้มีผู้ใจบุญเขามาก่ออิฐบล็อกให้แต่แรกเป็นสังกะสีหมดเลยค่ะกลางวันนี้จะร้อนแล้วก็ผื่นขึ้นก็จะคันคือทรมานมาก
อันนี้คือเราโกนศีรษะ
หัวโกนเป็นเพื่อน
ใช่ครับ
โกรธแล้วไปนั่งร้องไห้นี่เพิ่งเห็นคลิปเหมือนกันว่าเขานั่งร้องไห้เห็นตอนที่เขาโพสต์ลง ติ๊กต็อก อะค่ะว่าเขานั่งร้องไห้ไม่เคยเห็นเลย
เราเห็นอย่างนี้แล้วเราเห็นเขานั่งร้องไห้เรารู้สึกไง
ก็ก็ตกใจเขาเป็นคนปลอบใจว่าไม่ต้องคิดมากนะแต่เขากลับไปนั่งร้องไห้เอง
คุณก๊อฟอยากจะเป็นช่างตัดผม
ค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์ถ้ามีโรงเรียนเรื่องของการตัดผมใครที่เป็นเจ้าของโรงเรียนนะหรือว่าทำงานที่โรงเรียนตัดผมยังไงก็รบกวนติดต่อมาที่รายการถกไม่เถียงด้วยนะครับเดี๋ยวขอเป็นสื่อกลางในการที่จะช่วยประสานให้ส่วนค่าเล่าเรียนคุณไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ โอเคไหม นะ